ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าฤดูหนาว ที่โคราช หลังโพกลางตรงข้ามเป๊ปซี่ จะมีฝนตกแรงขนาดนี้ ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ ฝนตกจริงๆนะครับ ตกจริงๆเนี่ยน้ำฝนไหลย้อยเลยเนี่ย นั่น ได้ธรรมชาติได้บรรยากาศเลยครับ ได้ธรรมชาติได้อย่างบรรยากาศเลยฝนตก น้ำย้อยเลยครับ น้ำย้อยเลยครับฝนตกครับ <coughs> เขาตักน้ำจิ้มตรงไหนเนี่ย เขาตักน้ำจิ้มตรงไหนครับ ห้องกลางโต๊ะ ฝนตกแรงครับแรงอ้าวแรงมากไปบังหน้ากล้อง ผักเผือก ผักในตามสะดวกเลยครับตามชอบเลยผัก ผักตามชอบเลยครับ ผักได้ฟรีตลอดคืน น้ำจิ้มก็ฟรีตลอดงาน ไม่คิดตังค์ครับ กินได้กินเลยครับน้ำจิ้ม ก็ทำอร่อยมากนะครับ สูตรของเขานี่มาจากเกาหลีนะครับมาจากเกาหลี ไม่ใช่มาจากโคราชนะครับสูตรของเขานี่มาจากเกาหลี เกาหลีฝนตกนะครับฝนตก ฟังผมภาพไม่ทันแล้วครับฝนตกมากเลยครับฝนแน่นเปี้ย ฝนแน่นเปี้ยนะครับฝนตก <coughs> ไม่เป็นโควิดนะครับ ไอ ไอเฟิร์สไปตักน้ำจิ้ม ยายนุ่นเอาไหมยายนุ่น เอาจานที่ตักมาสองถ้วยเลย ฝนแรงมากนะครับ ดูน้ำย้อยแล้วครับ ดูฝนครับฝนจริงๆนะครับ ฝนจริงๆแรงด้วย บรรยากาศหน้าหนาวโคราช ดูละอองฝนสิครับไหลแรงมากนะครับ ผมภาคยังจะไม่ได้ยินเลยครับเพราะว่าไม่ได้เอาไวเลสมาไม่ได้คิดว่าจะถ่าย นะครับ หนังกำลังฉายครับฉายโต้รุ่งเลยครับ นี่หนังกำลังฉายครับ หนังโต้รุ่งเลยครับหนังฉายโต้รุ่ง คนแน่นร้านนะครับ บรรยากาศดี เนื้อย่างก็ย่างไปนะครับย่างไป ย่างไปกินไปย่างไปกินไปนะครับ โอ้ยังหมดไม่ถึงสองชุดเลยครับ กุ้งตัวเป็นๆสดๆนะครับ ปลาหมึกผมเอาไปกินหมดแล้ว กุ้งยังเหลืออีกสามตัวนะครับ นี่ถ้วยที่สอง น้ำจิ้มมาตลอดงานครับมาตลอดงาน ไม่เสียเงินครับ ผักผักน้ำจิ้มนี่ เอาได้ตลอดงานนะครับ ผักมีเต็มเลยครับหนังกำลังฉายครับหนังเรื่องใหม่ด้วยครับ เรื่องอะไรเนาะนะ อ๋อมีอะไรนะ เจนนี่เจนนี่อะไรล่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นกับอะไร อ่า ไออะไรนะ เอกชัยศรีวิชัย น่าจะเป็นเรื่อง เรื่องที่แล้วนะที่ผ่านมาของหม่ำมาแหละ มามาเรื่องใหม่แล้วนะครับเรื่องส้มน้อยหรือส้มปันน้อยหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยครับ เห็นฉายที่เดอะมอลล์อยู่ วันนั้นเดินผ่าน ได้หมดถ้าสดชื่นครับเนี่ยแสดงด้วย ฝนแรงครับฝนแรงบรรยากาศครับดอกไม้สดๆยามราตรี แสงสีให้ด้วยครับ สวยธรรมชาติ นะครับ ฝนตกครับเนี่ย น้ำย้อยเลยครับน้ำย้อยนะครับข้าวพัดเต้นกันให้นะครับไม่งั้นมันก็ มีต้นไผ่ดานะครับต้นไผ่ ต้นไผ่ต้นไผ่สวยงาม สวยดี สวยดีนะครับ กำลังอร่อย ฝนปลอยดี เติมไหมถ่านเติมแล้วใช่ไหม เติมแล้วไม่เป็นไรเติมอีกได้เพราะจะได้ร้อนๆฝนมันตก กำลังอร่อยนะครับกำลังอร่อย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  อร่อยมากนะครับอร่อยมากฝนตกด้วยนะครับฝนตกด้วยอยู่กับลุงป่องมงคลครับสองช่องด้วยกันนะครับ YouTube ลุงป่องม่วนอีหลี ลุงป่องมงคล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ